สำหรับขั้นตอนในการตรวจสอบหรือ check leak เบื้องต้นนะครับ การ check leak นั้นจำเป็นจะต้องทำการตรวจสอบก่อนการวัดทุกครั้ง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของเครื่องมือก่อนการวัดนั่นเอง โดยการ check leak นั้นจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เพื่อมาทำการ ปิดช่องเชื่อมต่อโผบทางด้านล่างนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะทำการ check leak ทุกครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราเข้าที่เมนูที่มุมขวาด้านบน เราก็จะทำการกดมาที่ปุ่ม Gas Path Check นะครับ หลังจากนั้นเครื่องจะทำการ check leak นะครับ โดยเครื่องจะเริ่มทำการดูดแก๊สเข้าไปนะครับในตัวเครื่อง โดยถ้าเกิดเครื่องนั้นมีอัตราในการดูดต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง ลิตรต่อนาที เครื่องก็จะขึ้นว่าไม่มีการ leak หรือไม่มีการรั่วไหลภายในอุปกรณ์นั่นเองครับ ก็จะขึ้นลักษณะนี้ ครับนี่ก็คือการ check leak เบื้องต้นนะครับ โดยกรณีที่เราเชื่อมต่อโผบเข้ากับตัวเครื่อง ก็จะมีวิธีการ check leak ที่มีลักษณะเดียวกัน โดยเราจะมีตัวอุปกรณ์ ที่ลักษณะคล้ายจุกแบบเมื่อกี้นะครับ เอามาปิดอยู่ไว้ที่ปลายโผบแล้วก็ทำการกดเข้าเมนู Gas Path Check และทำการตรวจสอบ leak ตามลักษณะนี้เช่นเดียวกันครับ